สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Sticker Store
ジャンプスタジオおすすめ。も口メタルヒーロー。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เบ็ตแจ๊บค่ะ
วันนี้มีของดีๆมานำเสนออีกแล้วอันเนี้ยอยากได้ที่สุดในบรรดาไลน์
ครับ
Winspector เลย
อ่า
รถ ดี เอ็กซ์ ครับผมสามารถแปลงร่างได้นะครับ จากสีขาวแบบในเรื่องเลยนะ พับไปพับมากลายเป็นสีแดงมีปงมีปืนขึ้นมาเต็มเลย
อืม
อ่า เช่นคันนี้
นี่
เฮ้ย
เบิ้ลอีกแล้วอ่า อันนี้ไปเบิ้ลแบบพังๆมานะเพราะว่าอยากได้ว่าเป็นอะไร
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้ที่ต้องการน่ะมันก็ไม่มีมา
อืม <laughs>
อ่า อันนี้นะครับ รถ Winspector ชื่อ Winsquad
วินสควอต
Winsquad ในเรื่องเนี่ย คือเท่มาก มันแปลงร่างจากสีขาวเป็นสีแดงได้
อ่า
พอแปลงร่างแล้วมันจะมีสมรรถภาพเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่า ให้ดู
คือโดยปกติแล้วทุกวันที่ขับก็คือเป็นสีขาว
ใช่
แล้วพอมีเหตุด่วนเหตุร้ายอย่างนี้ก็แปลงเป็นสีแดง
ใช่ เกิดการไล่ล่า อันนี้สีขาวนะครับ แปลงร่างก็ต้องเอาการ์ดเสียบที่ตูด แล้วก็จะมีปืนพลิกขึ้นมา ฟุบฟุบฟุบ แล้วก็สอนวิธีแปลงร่าง ห้า step
ครับ
นะฮะ
อืม
เด็กๆเคยแต่เห็น ไม่เคยสัมผัส
คือดีไซน์ดีมากเลยนะคือการที่จะดีไซน์ให้รถที่หน้าตาแบบเนี้ยแล้วพอพับไปพับมามันกลายเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่
อืม
detail เพิ่มขึ้นและเป็นสีแดงด้วย
ใช่ อืม
อันนี้มีแต่รถใช่ไหมไม่ใช่มีตัวนี้ใช่ไหม
มีแต่รถ ตัวนี้มีหมดแล้ว
นั่นไง
แต่เวลานั่งต้องถอดเกาะข้างล่างหมดเลยนะ ไม่งั้นมันขูดขีดเละเทะเลย
<laughs>
นี่เอามายืนแอ๊กแอ๊กนี้ได้นี่
อ่า
อ่ายืนแอ๊กแอ๊กยืนแอ๊กแอ๊กมาดูการแปลงร่างนะครับ อันนี้สีขาวให้ดูความสวยงาม
อือหือ
เหมือนในหนังเลยมีไฟท้ายนะครับ Winsquad ป้ายทะเบียน
เปิดไฟได้ปะ
อ่าไม่มีไฟ ไฟหน้า ไฟล่างกระจังหน้านะครับ สวยงาม วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ ล้อเป็นโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะ
นางจริงเหรอ
ยางจริงๆ
โห
คือถ้าเก็บรักษาไม่ดีเนี่ย
พินาศ
พินาศใช่ใช่ใช่อ่ะวิธีแปลงร่างนะจ๊ะ ดู อันนี้คือการ์ดศักการ์ดศักดิ์สิทธิ์นะครับที่
เฮ้ย ขอดูการ์ดหน่อย
<laughs> การ์ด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 
ใบไม้
นี่แต่ก่อนผมจินตนาการใบไม้เป็นไอ้การ์ดใบนี้นะ
อื
อันเนี้ยพระเอกเขาจะเสียบเข้าไปในรถใช่ไหม
ม
แล้วเกาะมันถึงจะมา
อืม
ดีไซน์เหมือนกันดิ
ขอดูข้างหลังหน่อยดิมันเหมือนกันไหม
อยากให้จับลองจับ
ไม่รู้
texture ดูนะ
อ๋อมันเหมือนกับกัดกระจกอะเข้าใจปะเออ
อ่านูนๆขึ้นมาเออ มันจะนูนๆขึ้นมา ไอ้ตัวนี้เสียบไปที่ท้ายรถตรงนี้
อือฮะ
อ่า เสียบไปแล้วเกิดการแปลงร่างเกิดขึ้น นี
เฮ้ย
่ มันคือพับอย่างนี้นะ อันนี้พับอย่างนี้ อันนี้พับอย่างนี้ นี่
อืม
พอเสียบปุ๊บสลักคลายใช่ไหม มันจะพับขึ้นมาอย่างนี้ อ่า อันนี้จะกางออก
อือฮะ
ตรงนี้บิดไปทางนี้
ปืนเหรอ
ปืนแล้วพับปืนมาทางนี้แล้วอันนี้บิดกลับไปทางนี้ อ่า แดงๆมาแล้วเห็นไหม เกาะอยู่ข้างล่าง สีแดง
อือฮึ
อ่า งัด งัดอย่างนี้นะ เบ๊ะ เบ๊ะขึ้นมา
โอ้
เข้ามาครอบ
เฮ้ย
ครอบอย่างนี้เลย
ครอบอย่างนี้เลย กระโปรงหน้าซับซ้อนนิดนึง
ครับ
กระโปรงหน้าทำอย่างนี้ เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับ ยก step ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่ง step นะ
อ๋ออ่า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 
อ๋อ
อ้าขึ้นแล้วก็สไลด์มาข้างหน้านะครับ แล้วก็หมุนกระจังหน้า มาข้างหน้า
โห
โห
นะครับ แล้วก็ดันดันสีแดงขึ้นมา อย่างนี้ดันขึ้นมานะครับ แล้วเอานี้ยัดเข้าไปข้างในแล้วกดลง
นี่คือเอาจริงๆคือวิธีการแปลงร่างเหมือนในหนังเลยปะ
ใช่ คือท่านี้เลย
แบบนี้เลยอ๋อ
มันถึงดังมาก และตอนแปลงร่างตรงนี้เป็นควันๆหมดเลย แล้วมันพับแบบนี้เลย
อืม อืม
นี่กระจังหน้าเปลี่ยนแล้วนะ จากเหลี่ยมๆเมื่อกี้กลายเป็นมีปืน อันนี้ครอบตรงนี้ แล้วก็จะมีสลักตรงนี้ มันจะต้องเสียบตรงนี้พอดี อืม เสียบพอดี
โอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
ไวมากๆ
เท่สัสๆและตรงนี้ เปิดได้
เฮ้ยว่าเอาไฟเยอร์เข้าไปนั่งได้
ใช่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  อ่า คันนี้ผมไปประมูลมาด้วยความดีใจด้วยความโลภนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมูลได้มาไม่ถึงพันน่ะ แต่กะเอามาเป็นอะไหล่ใช่ป่ะ แบบเอ้ยเดี๋ยวแปลงเป็นสีขาวก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันหักเยอะ
อืม อืม
ไอ้ปีกเนี่ยหัก ปีกหักเพราะอะไร มันหักเพราะว่าเด็กบางคนน่ะ มันบิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วบิดอย่างเงี้ย แล้วเวลามันเอาเอาปืนออกอ่ะมันกระชากเลย
อ๋อมันดึงเลย
มันเลยหักนะครับ
อืม
หลอดไฟข้างบนแตก คานไม่มี ซึ่งผมไม่ได้ซีผมมาทำเองได้หมดเลย แต่ที่ผมลืมดูเลยนะ คือแม่งไม่มีกระจังหน้า
อ้าว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นรถคันขาวให้ดู
ไม่แล้วคันขาวก็คือเหลืองแล้วอ่ะ
เป็นคันเหลืองไง
มีวิธีไหม
ต้องทำสีใหม่หมดเลย
อ๋อ
อ่า
โอเคโอ้โหแตกแตกแบบน่ากลัวมากดูดิ
อ่าเดี๋ยวแกะ เออกระจุยกระจายอ่ะ
อ่ะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
แปลงแปลงคืนแปลงคืนแปลงคืนปั๊บ
อันนี้คือรถที่ผ่านการลบมาแล้วไงพี่
ใช่ใช่
ของจริงแตกจริง
ของจริงเลย แตกจริง
กระจังหายจริง
กระจังหน้าหายจริงมันบุกเข้าไปข้างในปะวะ ก็ไม่มี
ไม่มี
เทียบกันสิโอ้โหนี่มันคันเหลืองแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คันขาว
เห็นไหมว่าพลาสติกอะพอสีขาวอะมันโดน ยู วี กินเข้าไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันอะมันจะกลายเป็นสีนี้
ครับ ใช่
นอกจากกระจังหน้าไม่มีแล้วนะ ไฟบนก็ไม่มีนะ เป็นเคล็ดลับเลยนะท่านผู้ชม ประมูลอะไรดูดีๆนะ
ตาตรงเนี้ยมีไหมสีแดงอ่ะคันเนี้ย
สีแดงตาตรงนี้มีไหม
อ่ะยังมีโอเคโอเคโอเค
นี่มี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 แต่อันนี้คมกว่าเยอะเลย อันนี้เหมือนศึกมาแล้วเลยเนี่ย ศึกบึงเลยเนี่ย
ผ่านมาเยอะ
ก็เหมือนรถไปชนมาแล้วกระจังหน้าหายอ่ะตาก็น่าจะต้องสึกๆไปหน่อยนิดนึงนะครับ
เออ ข้างใต้ก็นี่ดูล้อดูล้อด้วย
โอ้โห
นี่ยางที่ผมบอกว่าแค่เก็บไม่ดีมันจะแตกแบบนี้
เออนี่คือยางจริงๆเลย
นี่ นี่
แล้วทาอะไรถึงถึงมันไม่แตกอ่ะ
ก็ทาไอ้น้ำยาเมื่อกี้แหละ
อ๋อโอเคโอเคชุบไปทั้งคันเลยนะ
เออ แต่คันนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ เออ เดี๋ยวลองนี้เอาการ์ดแทงมาดิระบบการ์ดยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
กินก๊าซซะ
ไม่ได้ ฝืดสนิท ประมาณนี้ อ่ะจบกันไปแล้วนะครับ กับรถแสนหรรษาของเราไอตัวนี้คือทีเด็ดเลย
ครับ ใบไม้
ใบไม้ <laughs> ก็หวังว่าคงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกันไปนะฮะฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ครับผม
subscribe ด้วยทุกรายการใครเคยมีคันนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยอยากนั่งคุยด้วย
อืม
นะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ